กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านหัวหน้ากลุ่มงาน ท่านคณะครูอาจารย์ ลูกๆบางปลาม้านะคะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันปัจฉิมนิเทศนะคะ เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้น ให้มีเป็นประจำทุกๆปี โดยถือเอาวันในสัปดาห์สุดท้ายของปีการศึกษานะคะ เป็นวันในการจัดกิจกรรม วัตถุประสงค์หลักที่สำคัญมี2ประการ ประการที่1 เพื่อเป็นการแสดงการชื่นชมนะคะ แล้วก็ยินดีลูกๆกับนักเรียนท่านผู้ปกครองนะคะ ฝ่ายบริหารครูอาจารย์และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการแห่งความสำเร็จการศึกษาเป็นเบื้องต้นของบุตรหลาน หรือศิษย์อันเป็นที่รัก และประการที่สำคัญก็เพื่อจะใช้เป็นกิจกรรมกระตุ้นเตือนให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ของโรงเรียนในแต่ละปี ได้ตระหนักและมีการเตรียมตนเอง ให้พร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หากนักเรียนอันเป็นที่รักของพวกเราคือเมล็ดพันธุ์ไม้ที่ต้องมีความเจริญงอกงาม ผู้ปกครองทุกคนก็คงหลีกไม่พ้นที่จะเป็นดินหรือผู้ให้กำเนิด ส่วนโรงเรียนครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้ให้ความรู้ ก็คงหลีกไม่พ้นเช่นกัน ที่จะเป็นน้ำหรือปุ๋ยที่คอยหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์ให้เจริญงอกงามตามที่มุ่งหวัง จึงขอถือในโอกาสแสดงความชื่นชมยินดี นักเรียนทุกๆคน ในความรับผิดชอบในหน้าที่อย่างเต็มที่จนนำความสำเร็จและความภาคภูมิใจมาสู่ สิ่งสำคัญผอ.ต้องฝากพวกเราไว้ว่านะคะ หลังจากที่เราสำเร็จการศึกษานะคะ จากโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ไปแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็จะไม่ได้อยู่ในกรอบ จะออกนอกกรอบนะคะ เพราะนั้นการอยู่ในโรงเรียนมัธยม เราจะมีผอ.มีท่านรอง มีคุณครู โดยเฉพาะครูที่ปรึกษา จะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ เป็นพี่เลี้ยง เป็นเพื่อนให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรามีปัญหาใดๆ เราก็จะได้รับการแก้ไขการช่วยเหลือ แต่ในอนาคตถ้าเราจบไปแล้ว เราไปศึกษาต่อในระดับสถาบันที่สูงขึ้น อยากฝากพวกเราว่า ให้ นึกถึงรำลึกถึงที่เราได้ เรียนที่โรงเรียนบางม้าที่คุณครูเฝ้าสอนเรา โดยเฉพาะในเรื่องของหลักคุณธรรม อยากให้มีติดตัวเราไปนะคะเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งพอจะเน้นว่าคุณธรรม ที่เราจะต้องรำลึกและนึกถึงเสมอคือศีลห้า นะพยายามปฏิบัติให้ได้ สองก็คือในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาใช้ซึ่งในยุคนี้ นะคะยุคโควิดนะคะขอใช้คำนี้ นะยุคโควิดนะคะผู้ปกครองของเราที่บางทีไปปฏิบัติหน้าที่หรือไปทำงาน บางคนก็มีรายได้ที่เลี้ยงตนเองและครอบครัวและส่งให้เราเรียนได้ แต่บางครอบครัวนะคะผู้ปกครองบางคน ไปทำงานอาจจะทำไมคะ มีอุปสรรคคือในเรื่องของนะคะสถานที่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นรายได้ก็อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายฝากพวกเราว่านะคะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะคะเป็นการดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างพอเพียง นะขอพูดนิดนึงว่านะคะเรา มีบ้านนะรอบๆบ้านเรามีพื้นดิน อยากให้เราแบ่งสัดส่วนแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัว ปัจจุบันนี้เราเอาเงินไปตลาด100 บาท ถ้าเราไม่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้เช่น100 บาทเนี่ยนะคะไปโรงเรียนถ้าใครจ่ายตลาด1 กรัมเท่านั้นเนี่ยนะคะคือมีตะไคร้มีใบมะกรูดใช่ไหมคะ นะมีข่านะ ก็ไปเท่าไหร่ละ40-50 บาทเดี๋ยวนี้ผักชีโลละ300เพราะนั้นก็ฝากพวกเราว่าถ้าเรามีพื้นที่หรือมีที่ดินอยู่รอบบ้าน นะคะให้เรา ได้ดำรงตนนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะท่านไปทำงานเราก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้เพื่อได้ดูแลนะคะชีวิตของเราในครอบครัวนะคะขอเน้นย้ำว่าเราต้องประหยัดนะคะเพราะโควิดยังไม่หายไปจากโลกมนุษย์นี้แล้วก็จากประเทศไทยนะคะแล้วก็ คุณธรรมนะคะที่ผอ.อยากจะบอกพวกเรานะคะ นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระเบียบวินัย ระเบียบนะต้องไปตีความว่าคืออะไร ถ้าเราเข้าใจ เราจะปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามระเบียบ วินัยคืออะไรนะคะนะเพราะฉะนั้นระเบียบวินัยเนี่ยจะอยู่คู่กับเราไปถ้าเรายังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะแล้วก็ ความกตัญญูกตเวทีนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ส่งเรามาเรียน เราตอบแทนท่านด้วยอะไรนะคะ เราลองนึกถึงซิสิ่งที่ผิดพลาดไปปรับเปลี่ยนใหม่นะคะครูบาอาจารย์ ให้อะไรกับเราบ้างความรู้นะคะ นะคำแนะนำนะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเยอะก็ปรึกษาครูบาอาจารย์ท่านก็ให้การช่วยเหลือทั้ง ความคิดและบางครั้งในเรื่องของเงินทองนะคะก็ได้ช่วยพวกเราเพราะฉะนั้นก็ฝากว่า นะสี่คำนี้นะคะระเบียบวินัย ความกตัญญูนะคะ นะกตเวทิตาเนี่ยนะคะเราต้องน้อมนำและดำเนินการไว้นะคะ ค่ะแล้วก็ นะผอ.ก็ขอให้นะคะให้เธอเติบโตด้วยความกล้าก้าวไปข้างหน้าฝ่าดงหนามดวงใจมิหยุดพยายามกล้าจักเดินตามหนทางตน ให้เธอเติบโตด้วยความคิด เรียนรู้ชีวิตทุกแห่งหน ตรองด้วยปัญญาอันแยบยลรู้คิดรู้ค้นรู้ตนเอง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะขอเริ่มกิจกรรมปัจฉิมนิเทศแด่ลูกๆทุกคนที่จะเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีแก่ประเทศชาติสืบไปค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้การสุคนธีระวัฒนประภาเป็นอย่างสูงครับผมที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานปัจฉิมนิเทศนะครับและให้โอวาทกับนักเรียนนะครับ